สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าๆ บรรยากาศวันหยุดเนาะจ้า อากาศเย็นๆ พระอาทิตย์กำลังขึ้นจ้า ขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ มื้อนี้สิพามาชมสวนเด้อจ้าพี่น้อง พาเฮ็ดคลิปเก็บผักมาหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาอัปเดตความงามของผักเนาะจ้า อันนี้เป็นมุมผักขึ้นฉ่ายเด้อจ้าพี่น้อง พอย้ายกล้าแล้วจ้านี่ เดี๋ยวน่าจะเป็นมื้อนี้หรือมื้ออื่นไปนี่ละจ้า สิได้ย้ายกล้าลงไปแปลงปลูกแล้วเนาะจ้า เบิ่งเป็นจ้าพี่น้อง ขึ้นฉ่ายห้าหนาน กำลังงามจ้า นี่เนาะจ้า ห้าหนานกำลังงาม กะพอย้ายต้นกล้าแล้วจ้าพี่น้อง สิให้เบิ่งลักษณะต้นใกล้ๆ นี่เด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งเปียง โอ้ย งามแฮงจ้า พอย้ายกล้าแล้วจ้าพี่น้อง ต้นน้อยเบี้ยน้อยซ้อนขึ้นเต็มไปเบิดเลยจ้า ส่วนฝั่งนี้เด้อจ้า ที่เคยให้เบิ่ง ปลูกผักขึ้นฉ่ายในหนานผักคะน้าเนาะจ้า โตคะน้าก็กำลังแตกยอดขึ้นมา แบบนี้จ้า มีเทิงต้นได้ต้นตายแล้วจ้าพี่น้อง ปกตินี่เฮาปลูก อันนี้เว้าให้ฟังเด้อจ้าพี่น้อง ปกตินี่เฮาจะปลูกหว่านพวกเมล็ดพันธุ์นี่ใต้ฮ่มคะน้า แต่ว่าบ่แม่นคะน้าพันธุ์นี้จ้าพี่น้อง เป็นคะน้าพันธุ์ธรรมดาเนาะจ้า มันก็สิได้ตัดแหนงอีกรอบหนึ่งเนาะจ้า แต่ว่าบัดพอมาเป็นคะน้าพันธุ์หว่านเห็ดหอม ต้นมันจะอวบ พอต้นมันอวบแล้ว เวลาเราหดน้ำ น้ำมันไปขังอยู่ในแบบนี้จ้าพี่น้อง เบิ่งเปียง น้ำมันไปขังอยู่ในลำต้นแบบนี้ มันเฮ็ดให้ต้นตายจ้า ถ้าเป็นคะน้าพันธุ์ธรรมดาที่ลำต้นน้อย บ่มีปัญหาจ้าพี่น้อง บ่มีปัญหาเรื่องต้นเน่าตายตอนถืกน้ำแบบนี้เนาะจ้า อันนี้ก็สวนเฮาก็เพิ่งรู้คือกันจ้าพี่น้องว่ามันจะบ่แตกแหนงใหม่จ้า มันได้แค่เที่ยเดียวก็คือตัดแล้วก็คือ ถ้าต้นใดที่แหนงน้อยๆ จะแตกใหม่ ถ้าต้นใดที่ลำอ้วนๆ งามๆ อวบๆ จะตายไปเลยเนาะจ้า น้ำเข้าไปขังเฮ็ดให้ลำต้นมันเน่า นี่เนาะจ้า ก็เทิงปลูกไปเทิงเรียนรู้ไปล่ะจ้าพี่น้อง เฮาก็เคยเฮ็ดได้เนาะจ้า ปลูกผักคะน้า ปลูกผักอย่างอื่นใต้หนานคะน้า แล้วมันจะได้คะน้ารอบสอง แต่มันก็บ่มีหยังเสียหายดอกจ้าพี่น้อง ระหว่างที่เฮาหดคะน้าไป เฮาก็ได้ ปลูกผักชนิดอื่นไปนำแบบนี้เนาะจ้า แต่ว่ามันก็จริงๆ เราจะต้องได้คะน้าอีกแหนงหนึ่ง แต่พอดีว่าคะน้าพันธุ์นี้มันได้แหนงเดียวเนาะจ้าพี่น้อง มันลำใหญ่ มันโกนแล้วมันไส้มันเน่าเนาะจ้า อันนี้ก็เทิงปลูกไปเทิงเรียนรู้ไปจั่งว่าล่ะจ้าพี่น้อง รอบหน้าเราก็เฮ็ดคือเก่าจ้า ปลูกได้คือเก่า ประโยชน์ของปลูกเมล็ดพันธุ์อย่างอื่นอยู่ใต้หนานคะน้าก็คือ มันเอาฮ่มคะน้ารักษาความชุ่มชื้นในหน้าดินเนาะจ้า บัดนี้ไอ้ต้นมันก็จะงอกง่ายเนาะจ้า อัตรางอกมันก็จะสูง เพราะว่าคะน้าคลุมอยู่ข้างเทิงก็รักษาความชุ่มชื้นในหน้าดินเนาะจ้า ผักก็จะเกิดดีเกิดง่ายจ้า เบิ่งเปียงพี่น้องนี่ แม่นว่าบ่ได้คะน้ารุ่นสองก็ได้ผักเนาะจ้า ได้ผักขึ้นฉ่าย เกิดในหนานคะน้า มีเทิงขึ้นฉ่าย มีเทิงผักชีลาวเด้อจ้า เหลียวไปเห็นหงอกๆ นี่บ่แม่นว่าผักเป็นโรคเด้อจ้าพี่น้อง มันเมื่อคืนน้ำหมอกแฮงจ้า ถืกน้ำหมอก อากาศเย็น บ่ลมจ้า อากาศเย็นนิ่งๆ นี่เนาะจ้า ส่วนอันนั้นก็ผักกวางตุ้งจ้า ก็ยังมีดอกให้ได้เก็บขายปกติเรื่อยๆ เนาะจ้า ทางพุ้นก็เป็นหอมจ้า แต่ว่าอันที่เป็นตาออนซอนตอนนี้ก็คือ เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ ผักชีจีนจ้า งามแฮงจ้าพี่น้อง นี่ใกล้พอขายแล้วเนาะจ้า นี่อีกประมาณ 3-4 มื้อไปนี่ก็หลกขายได้แล้วจ้า หาหนานพุ้นเป็นผักขึ้นฉ่ายรอย้ายก้าเนาะจ้า อันนี้นี่ก็บ่ค่อยมีเวลามาเอาหุ่นมันเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าลงไปปลูกผักในไฮ่นานำเนาะจ้า หลบเสียงเจ้าของบ่ทัน เว้าหลายเนาะจ้า ส่วนพุ้นเป็นผักหอมเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องเพิ่นว่าเฮ็ดจักคนเนาะ คือจั่งปลูกได้หลายแท้ เป็นเฮ็ดในครอบครัวนะจ้า เป็นกิจกรรมในครัวเรือนจ้าพี่น้อง ก็เฮ็ดกันแต่ในครอบครัว พอมีรายได้ จักว่ารายได้หลักหรือรายได้เสริมบุพี่น้อง เผลอๆ ลางเทื่อได้หลายกว่าเงินเดือนประจำอีกนะจ้านี่ ปลูกผัก แต่ก็จั่งว่าล่ะจ้าพี่น้อง ปลูกผักเนาะ มันก็บ่ได้สำบายคือจั่งนั่งเฮ็ดงานอยู่ในออฟฟิศเนาะจ้า อาศัยความอดทน แต่เห็นผักงามขึ้นมาจั่งซี้ก็ชุ่มชื่นหัวใจอยู่เด้อล่ะจ้าพี่น้อง เบิ่งเปียง ยายลาวก็กำลังหลกผักส่งตลาดอยู่เนาะจ้า อันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอ ก็พี่น้องท่านใดรับชมชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปแล้วจ้า สิไปหลกผักซอยกันกับยายเนาะจ้า สวัสดีจ้า